สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้สาวหม่องพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งไฮ่นาเด้อค่ะ ขี่รถพ่วงมาฝนตกแฮงๆ ค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิแพนให้เบิ่งเด้อค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 21 เด้อค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งค่ะ โอ้ย รถตกมาเช้านี้ แต่มื้อวานนี้บ่มีน้ำเลยค่ะ นี่น้ำเต็มไปเบิดเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง น้ำเต็มไฮ่นาเลยค่ะ พุ้นน่ะ บรรยากาศทุ่งนาสีเขียว ฝนตกช่วงตี 4 จะเข้าตี 5 เนี่ยค่ะ ตกแฮง ตกจนฮอดเช้าเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ 2 โมงเช้าแล้วล่ะค่ะ กำลังสิแหล่มาอีก พู้น ฝนกำลังสิแหล่ตกมาอีก เอารถมอเตอร์ไซค์มาบ่ได้พี่น้อง ก็เลยได้เอารถมอเตอร์ไซค์ติดพ่วงมา มอเตอร์ไซค์เพียวๆ ย่านมื่นค่ะ ทางมาท่งมาท่า น้ำในไฮ่นาขาวผาบ ข้าวก็เริ่มใหญ่เริ่มสูงแล้วล่ะค่ะ ได้น้ำกันทั่วหน้าเลยค่ะ พุ้นนะพี่น้อง น้ำเต็มไฮ่นาเบิดเลยค่ะ อุ้ย บักโกต้นนี้ อาบต้นเลยบักโก นานาลีก็น้ำหลายตัวเนี่ย น้ำหลายคัก นี่ค่ะ พุ้นนะ น้ำเต็มไฮ่นาเลยค่ะ นี่ก็ข้าวงามค่ะ น้ำเต็มไฮ่นาสู่ไฮ่ ข้าวสาวหม่องค่ะ ฮอดแล้ว บรรยากาศดีคัก น้ำเต็มไฮ่นาสู่ไฮ่เลย ฝนตกหนักคักพี่น้องค่ะ ฝนตกแฮง ฝนตกหนักคัก เดี๋ยวเปิดประตูก่อน โอ้ โมนมาต้อนรับเราตินะ เดี๋ยว เปิดประตูก่อน เปิดประตูแล้วพี่น้อง ออก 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 โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องหึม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 ทั้งพุ้นมาอีกแล้วค่ะ ไป พี่หยังคิดฮอดบ่ นอนท่งติเมื่อคืนเนี่ย เลี้ยงไว้เฝ้าไฮ่เฝ้านาพี่น้อง ใส ใส ยืนเบิ่ง ยืน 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 ยืนเบิ่ง ยืน เจ็บขาติ โอ้ย ต้นบักฮุ่งโคน โอ้ย บ่ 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 บ่เกาะ บ่เกาะ ไป บ่ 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 บ่เอา เจ็บ ต้นบักฮุ่งโคนพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ย่างต้นบักฮุ่งอีกตัวเนี้ยค่ะ ต้นบักฮุ่งล้มแล้วนี่ เพิ่นบ่ทนค่ะ เดี๋ยวจิมัดใส่ต้นนั่นล่ะ ดินมันเป็นดินแบบดินไฮ่นานะคะ บ่ค่อยอยู่ปานใดหม่องเนี้ย เพราะว่าสาวหม่องเกตมาใส่ ต้นบักหุ่งกะโค่นอีกละ น้ำตาล โอ้ย น้ำท่วมไหลเข้ากระท่อมเลยพี่น้อง โอ้ย จืนหลาย เอาต้นบักหุ่งขึ้นแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งน้ำด้านหน้าก่อน น้ำหลาย บ่แม่นข้าวสาวหม่องดอกค่ะ ข้าวสาวหม่องอยู่ฝั่งทางพี้ ฝั่งทางฝั่งพี้ค่ะ โอ้ย นี่ ข้าวสาวหม่องฝั่งพี้ค่ะ เพราะว่ามีน้ำก่อนเพิ่น ก่อนบ้านก่อนเมืองเพิ่นก็เลยใหญ่งามเขียวกว่าค่ะ พี้ แม่นเบิดเลยค่ะพี่น้อง เขียวไปพู้น ฮอดต้นยูคาฝั่งพู้นนะคะ ทางโน้นกระท่อมมานี่ โน้นกระท่อมทางพู้น ฝั่งทางทางพี้ค่ะ นี่น้ำนี่พี่น้องเบิ่ง ฝนตกมามื้อเดียวน้ำเต็มไฮ่นาเลยค่ะ น้ำคัก น้ำแน่ บรรยากาศทุ่งนา น้ำเต็มไฮ่นาพี่น้อง บรรยากาศดีคัก ตกมาคราวเดียวน้ำเต็มเถียงนาเลย โอ้ย น้ำเต็มไฮ่นาเลย น้ำเต็มเถียงนาเลยค่ะ ว่าซั่น เดี๋ยวย่างไปเบิ่งฝั่งพี้ก่อนค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นี่มาย่างออกกำลังกายนี่คือจะดีเนาะ ถ้าฝนบ่ตกนะคะ ฝั่งนี้บ่มีน้ำเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าน้ำหลายทั่วไฮ่นาเบิดทุกไฮ่เลยค่ะ ตื่นเต้นหลาย ฝนตก บรรยากาศดีแฮง บรรยากาศดีสุดๆ ค่ะ หาไสบ่ได้อีก บรรยากาศฝนตกข้าวเขียว น้ำก็เต็มเบิดแล้วค่ะพี่น้องนี่ น้ำทั่วไฮ่เบิดสู่ไฮ่เลยค่ะ โอ้ย เสียงเขียด เสียงเขียด เสียงนั่นฮ้อง เขียดจะนา เขียดอีโมพี่น้อง แล้วพี่น้องได้ยินบ่ บรรยากาศได้ยินเสียงเขียดบ่คะ ฝนตก พุ้นยังสิตกมาอีกอยู่เด้อค่ะ ฮ้องหึมๆๆๆ อยู่พุ้นนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งผักบั่วก่อน ผักบั่วแบ่ง ปลูกไว้ถืกน้ำฝนกำลังสิลงหัวค่ะพี่น้อง ปลูกไว้แต่ต่อแนวค่ะ นู่นนั่น หัวกำลังสิหยะค่ะ นี่ ลงหัวแล้วค่ะ อีกสักหน่อยก็สิได้กู้ดอกพี่น้อง งามเติบอยู่ค่ะ ฝนกะรินแซงแซะแซงแซะนี่ละ สาวหม่องก็ย่างถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ย่างวนกระท่อมค่ะ ย่างวนเถียงนา แตงหน่วยนี้สุกยังน้อ เบิ่งก่อน แตงจริงค่ะ บ่ทันได้สุกดอกค่ะ บ่ทันได้หล่นขวน แตงจริงบ่ทันได้สุกดอก เดี๋ยวให้เพิ่นหล่นขวนก่อนพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาก็สิเป็นประมาณนี้ละค่ะ เสียงฟ้าฮ้องฮึมๆ ฮึมๆ อีกแล้วค่ะ ถัดมาฝั่งพี้ค่ะ มาเบิ่งไฮ่นาพี่น้อง ข้าวบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยดอกค่ะ นี่ อีกจักหน่อยก็สิใส่ปุ๋ย แต่บ่อยากให้เพิ่นสูงหลาย ก็บ่ใส่ไวดอกพี่น้อง น้ำเต็มไฮ่นาเบิดทุกไฮ่เลยค่ะ ทั่วไฮ่น้ำหลายค่ะ บรรยากาศ พุ้นน่ะ เสียงอึ่งฮ้องคักอยู่ในฮ่อมบ้านพุ้นน่ะค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ อึ่งฮ้องคักอีหลี เดี๋ยวมาเบิ่งผักก่อนนะ น้ำท่วมผักสาวหม่องแล้วไป ปลูกผักไว้ถ้าต่อแนวค่ะ อันนี้ ย้านน้ำท่วม แต่ก็บ่ท่วมดอกค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ระบายออก โอ้ น้ำท่วมหม่องนี้ แต่ว่าก็ นั่น บ่ท่วมแปลงปานใดดอกค่ะ แต่ว่าอย่าตกดุ ถ้าตกดุนี่ ปะโถ ก็สิบ่ได้แนวอีกซั่นตั๊วเนาะพี่น้อง ปลูกผักไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน เดี๋ยวไว้ถ้าต่อแนวหน้าหนาว กับบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศดีๆ ค่ะ มื้อวานนี้ตอนแลงๆ สาวหม่องซ่อมต้นยาง ฟังเบิ่ง มันสิงามใหญ่ให้ไวบ่ สาวหม่องซื้อเบี้ยละ 10 บาทค่ะ ที่ไปซ่อมไว้ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งก่อน จื่นหลายค่ะ ดินเหนียว ดินสมองลิง อุ้ย อีกจักหน่อยก็ได้เก็บพริกแล้วนะพี่น้องเบิ่ง พริกสุกแล้วด้วยนี่ พริกเริ่มสุกหลายแล้วค่ะ พริกพื้นเมืองเด้อค่ะ พริกกะเหรี่ยง มื้อนั้นสาวหม่องเก็บไปส่วนหนึ่ง ย่างมาเบิ่งค่ะ ซ่อมเพิ่นบ่อยากใหญ่พี่น้อง น้ำสระก็เพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ ดินก็อื่นมาเป็นดินสมองลิง มุดดินเหนียวๆ นะ เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่ง เป็นดินแบบเนี้ยค่ะ นี่ เป็นดินแบบจั่งใดล่ะ นี่ ดินแบบมันเหนียวแฮงนะพี่น้อง แต่ว่านี่ต้นยางต้นที่ซ่อม แม่นเบิดแล้วค่ะ สดชื่นเบิดละ ใหญ่ไวๆ เด้อ ต้นยางจะได้เกิดเห็ด งามดีค่ะ นี่ ลองซื้อเบี้ยน้อยๆ เบิ่ง หุนก่อนปีกายนี่สาวหม่องซื้อเบี้ยต้นใหญ่มาปลูกเลย สงสัยเพิ่นสิแก่แคะแกนคาถง ก็เลยบ่ใหญ่ ใหญ่เป็นบางต้น ถ้าเพิ่นบ่งามบ่สมบูรณ์ สาวหม่องก็จะซื้อมาใหม่อีกนะ ใบเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เป็นอีหยังบ่ฮู้คือกัน บ่คือฝั่งพุ้นเด้อค่ะ ฝั่งพุ้นน่ะใบเขียวงามดี ฝั่งกกกล้วยพุ้นน่ะ หรือว่าสาวหม่องก็สินั่นแหละ ก้นกล้วยมาปลูกแซมแถวนี้แหละ นี่ บรรยากาศดีแฮงค่ะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา อยู่เถียงไฮ่เถียงนา อุ้ย สาวหม่องเห็นหน่วยอันนั้นพี่น้อง เสาวรส เป็นหน่วยเดียว คือเห็นหน่วยเดียวล่ะ บ่ทันได้สุกเลย นี่ค่ะ บ่ค่อยโฟกัสปานใด นี่พี่น้อง เสาวรสเป็นหน่วยเดียว บรรยากาศทุ่งนา เสียงเขียดฮ้องแซงแซะแซงแซะค่ะ ค่ะ คลิปนี้สาวหม่องกะสิพาพี่น้องชมสวนส่ำนี้เด้อค่ะ เพราะว่าฝนกะสิรินมาแล้วเนาะ สาวหม่องกะสิเข้าไปเถียงคืนพี่น้องนะ ฟ้ามืดมาแล้วทางพุ้นนะคะ ฝนรินเดี๋ยวสิเป็นหวัดเป็นหยัง พี่น้องก็รักษาสุขภาพนำแน่เด้อค่ะ คลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อน เอาคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ